สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกัน ในช่วงเวลากลางคืนนะครับคลิปนี้ถ่ายทำกันตอนกลางคืน เราจะมาดูกันว่ากลางคืนเนี่ยมันมีอะไรบ้างกับต้นทุเรียนนะครับสำหรับกลางคืนนะครับ สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือตัวแมลงนะเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหม เอาละครับนี่ครับเนี่ยเจ้าตัวเนี้ย คือแมลงตัวสีน้ำตาลตัวเล็กๆแบบนี้ครับ เขาชอบที่จะมากัดกินใบ นะครับนี่กัดกินใบแบบนี้นะครับ ซึ่งแมลงแบบนี้ก็จะพบได้ ทั่วทุกภูมิภาค <laughs> ขออภัยนะครับภูมิภาคที่ปลูกทุเรียนนะครับเฉพาะบางคืน โดยเฉพาะหลังคืนที่วันที่ฝนตกเนี่ยเขาจะชอบมากินใบนะครับ การกินใบเนี่ยทำให้ทุเรียนเสียหายนะครับ วิธีการก็คือพ่นยาฆ่าแมลง นะครับ เมื่อคืนผมก็พ่นไปแล้วนะครับ แต่ว่าโอ้โหคืนนี้มาอีกแล้วเนี่ย เห็นทีจะต้องคงจะต้อง พ่นอีกแล้วมั้งเนี่ยนะครับ เมื่อคืนก็มานะครับ เมื่อคืนก็มานะครับ เยอะด้วยโอ้วันนี้หลายตัวเลย นะครับยาจะไม่ออกฤทธิ์ก็ได้นะครับ ดูเดี๋ยวโอ้โหเยอะเลยครับนี่ครับ 3-4 ตัวโอ้โหเห็นเต็มตาเลย จะๆเลยนี่แค่ต้นแรกนะครับ ไปดูต้นต่อไปว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้ากินแบบนี้เสียหายหนัก ต้นอื่นมีไหม ต้นนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยมี ไม่มี ต้นนู้นเดี๋ยวค่อยไปชมกัน นะครับ สังเกตดู มาดูเจ้าต้นโตเป็นอย่างไรบ้าง อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจากว่ากลางคืนเป็นวิดีโอจาก โทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวผมก็พยายาม จะส่องดูนะครับ กลางคืนทุเรียนใบจะเฉานิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า เหมือนกับเขานอนนะครับ เหมือนกับเขานอนพักผ่อนเช่นเดียวกัน ก็จะไม่ค่อยใบจะไม่ค่อยสดชื่น แต่เช้ามาก็จะสดชื่นเหมือนเดิม นะครับต้นนี้อายุ1 ปีโตแล้ว นะครับ โตแล้ว เดี๋ยวไปดูต้นต่อไป ว่าเป็นอย่างไรบ้าง มีแมลงไหม ต้นนี้ก็ ยอดเดินดีนะครับ ไม่มีแมลงมารบกวน กำลังทำยอดใหม่ด้วย ถ่ายกลางคืนก็จะเห็น ยอดอ่อนๆของเขาแล้วก็ใบ ค่อนข้างที่จะ สวยงามเพสลาดนะครับ แข็งแรงดี ไม่มีมากวน แต่ไปดูต้นต่อไปด้วย ส่วนใหญ่แมลงมากินนี่ก็จะมากิน ต้นที่ กำลังทำใบใหม่คือต้นปลูกใหม่นะครับ ส่วนต้นที่โตแล้วเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ปรากฏเห็นนะครับ จะไม่ค่อยมี เท่าที่ควร วิธีการแก้คือฉีดพ่นด้วย ยาฆ่าแมลงนะครับตาม ร้านเคมีเกษตรทั่วไปที่ มีการวางจำหน่ายนะครับเป็นยาฆ่าแมลงประเภท แมลงปีกแข็งพวกเต่าทองพวกนี้นะครับ ชื่อยาสามัญก็ เลือก ได้ตาม ความชอบตามราคานะครับแถวๆบ้านของท่าน นะครับ ชมต่อไปต้นนี้มีไหม ต้นนี้เกิดจากอาการ ใบไหม้เนื่องจากว่าช่วงร้อนที่ผ่านมาเนี่ย อากาศร้อนจัดแล้วปรากฏว่า รากถูกทำลายรากฝอยถูกทำลายนะครับตอนนี้แก้ไขละฟื้น นะครับกำลังทำใบใหม่นะครับ แตกใบใหม่มาละ นะครับเนื่องจากว่าอากาศร้อนจัดนะครับร้อนมากแล้วก็ไม่ได้คุมฟาง บริเวณโคนนะครับแล้วก็ให้น้ำเยอะผลปรากฏว่า รากเสียหายนะครับก็ ทำใบใหม่แล้วนะครับเนี่ยแก้ไข ใบชุดใหม่มาแล้วครับเขียวเข้มมาแล้ว แล้วก็ยอดเดินแล้วนะครับรอดนะมาดูด้านนี้ นะครับด้านนี้ค่อนข้างที่จะทำใบไวนะครับ ดูทรงยอดทรงพุ่มแบบนี้ นะครับปลูกทุเรียนก็อาจจะมีปัญหาบ้างในการดูแลนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องแก้ไขไปตาม สภาพ อาการที่เป็น นะครับ เป็นแล้วก็ต้องแก้ไขนะครับดูแลกันไป นะครับเนื่องจากว่า ทุกสิ่งทุกอย่างสภาพพื้นที่สภาพอากาศที่แตกต่างกันเนี่ยการดูแลทุเรียนก็จะแตกต่างกันไป นะครับ อันนี้ชมสวนทุเรียนด้านกลางคืนกันเลย มาดูล็อกนี้ครับ การปลูกแบบต้นคู่มีอะไรไหม โอเค ไม่มีนะครับ จะสังเกตว่ามันจะเลือกกิน เป็นบางต้นนะครับนั่นคือใบ ที่พอเหมาะที่จะกินต้นไหนที่เหมาะที่จะกิน มันก็จะกินต้นนั้นนะครับมาดูโหต้นนี้กำลังทำยอดใหม่สวยเลย นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ กำลังแทงยอดใหม่นะครับสวยงามมาก ปลูกได้ประมาณสัก เกือบ2 เดือนแล้วครับต้นนี้เพิ่งจะให้ยอดใหม่เป็น ชุดแรกนะครับ ระบบรากข้างล่างกำลังเดิน นะครับ มันดูด้วยนะครับตอนเย็นๆกลางคืนเนี่ย เอาไฟฉายออกมาส่องดูสักหน่อยนึง เห็นไหมฮะนี่ก็ตัวหนึ่ง มาเกาะอยู่นี่แหละเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย น่าจะกินยาเข้าไปแล้วเมื่อคืนผมก็พ่นไปแล้วนะ น่าจะกินยาแล้วกำลังคงจะตาย พอเจอเสร็จแล้วก็ต้องบี้แต่ถ้าสมมุติว่ามันเยอะจริงๆเนี่ยครับต้องมาพ่นเลยนะครับ ผสมยากลางคืนพ่นให้โดนตัวเลยนะครับ ทุเรียนเล็กต้องดูแลเนื่องจากว่าใบเขาเนี่ย เราต้องการเก็บใบไว้นะครับเราต้องสร้างใบเพื่อให้ใบมีความสมบูรณ์มากที่สุด หลังจากนั้นเมื่อใบแก่เนี่ยเขาก็จะสะสมอาหารไว้แล้วก็เลี้ยง ใบเลี้ยงน้องนะครับทำให้แตกยอดใหม่ออกมานะครับถ้าใบ รุ่นพี่ไม่สมบูรณ์การแตกยอดในรุ่นต่อไปของทุเรียนก็จะลำบากนะครับแตกออกมาเหมือนกันแต่ว่า จะใบเล็กนะครับเนื่องจากว่าอาหารไม่เพียงพอสำหรับการส่งใบ นะครับ จะใบเล็ก ชุดนี้เป็นชุดที่ปลูกในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับข้ามแล้งมาโอ้โหร้อนมาก นะครับโดนสภาพความร้อนทำลาย ระบบรากก็ เกือบรักษาไม่ได้ตอนนี้ก็แตกยอดใหม่เขียวหมดละนะครับแต่กลางคืนเขานอนนะครับกลางคืนเขาจะนอนใบเขาจะตกแบบนี้คนปลูกทุเรียนจะรู้นะครับว่า อาการแบบนี้มันเป็นอย่างไร ไม่ได้เกิดจากอาการโทรมนะครับแต่เกิดจากมันเหมือนมันนอนพักผ่อน คนเรานะอันนี้ฮะชุดนี้ก็ ทำยอดใหม่เรื่อยๆนะครับกำลัง สวย ใบเป็นฝักดาบละนะครับต้นนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับกลางคืนอย่าลืม ถ้ามันมีแมลงแบบเนี้ย นะครับเริ่มเห็นตัวเนี่ยหายามาพ่นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ